สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตรงนกขมิ้นชมหมอกนะครับ อันนี้จะเป็น นกขมิ้นชมหมอกอ่าจุดที่หนึ่งนะครับ เป็นจุดที่หนึ่ง ก็คือเวลาที่นี่จะมีสองที่นะครับ ก็คือเป็นนกขมิ้นหนึ่งแล้วก็นกขมิ้นสอง นกขมิ้นสองเนี่ยจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้จะต้องเดินขึ้นเขาเราจะต้องนั่งรถ โฟร์ wheel drive ขึ้นเขานะครับ รถอื่นไปไม่ได้นะครับ รถอื่นไปไม่ได้ ต้องใช้แค่ โฟร์ wheel drive ของทางนกขมิ้นเท่านั้นที่จะสามารถขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้เป็นนกขมิ้นหนึ่งนกขมิ้นหนึ่งก็จะมีห้องพักนะครับ จะมีห้องพักอยู่หลายห้อง ถ้ามาเป็นครอบครัวจะดีมากเลยห้องหนึ่งนอนได้ประมาณ สี่ถึงห้า คน หก คนยังได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องครอบครัวนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นนกขมิ้นแรกพบ
อ่า เป็นนกขมิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยจะมีเยอะเลยครับ จะมีทางจุดนี้ด้วยนะครับ ก็มีตรงนู้นจะมีสองห้องนะครับ มีสองห้อง แล้วก็ตรงนี้จะแบ่งนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะ ไม่ไม่ชอบที่เป็นห้องเป็นหลังเป็นอะไรเนี่ย ก็สามารถ มาบอกว่าเป็นลานกลางเต็นท์ได้นะครับ ตรงนี้มีลานกลางเต็นท์ นะครับ เต็นท์ที่นี่เขาจะทำเป็นกระโจม หรือใครที่มีเต็นท์เองนะครับ ใครมีเต็นท์เองก็สามารถเอาเต็นท์มากางเองได้เลยนะครับ แจ้งกับทาง ทางเจ้าของนะครับ ก็จะมีทางคุณฟ้องนะครับเจ้าของชื่อคุณฟ้องกับคุณแดงนะครับ แล้วจะมีอีกท่านหนึ่งก็คือคุณเก่ง นะครับ เนี่ยลานกางเต็นท์เดี๋ยวเราลองขึ้นมาดูนะครับ ลองลองขึ้นมาดูนะครับ นี่บรรยากาศสวยงามมากนะครับ เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถมากางเต็นท์อย่างนี้ได้เลยนะครับ มากางเต็นท์อย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือเราอยากจะกางเต็นท์ตรงจุดนี้ก็ได้นะฮะ ตรงลานกว้างๆนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็มีการกางเต็นท์ทางนู้นนะครับ เนี่ยตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้อยู่ประมาณสักสิบ สิบหลังนะครับสิบหลังสบายสบาย นะครับ ดีมากบรรยากาศดีมากเช้าๆนะครับ เช้าๆเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปที่นกขมิ้นสอง นะครับ วันนี้เราจะขึ้นไปที่นกขมิ้นสองเราจะไปดูหมอกกัน ปกติที่เรามาเนี่ยก็คือเดือนเมษา นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือเดือนเมษา ของปีหกหกแต่ปรากฏว่าบรรยากาศตรงเนี้ย เหมือนกับเรามาในช่วงเดือนพฤษภา เพราะอะไรเพราะว่ามีพายุฝนเข้าเพราะว่าฝนตกมา ต้นไม้ก็จะคายไอน้ำดินก็จะคายไอดินออกมานะครับ มันก็จะกลายเป็นหมอกเป็นเมฆให้เราดู เดี๋ยวนี้ลองจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ
ก็ด้านหน้าถ้าแบบช่วง เอ่อ มีน้ำใสก็เล่นได้ แต่เผอิญเมื่อ
อ่าใช่ใช่ใช่
คืนก่อนสองคืน
นกขมิ้นหนึ่งเนี่ยจะติดกับธารน้ำจะติดกับธารน้ำ
เล่นน้ำได้แต่ว่า
อ่าเล่นน้ำได้ แต่ช่วงเนี้ยบังเอิญว่าฝนตกน้ำจะขุ่นเป็นขุ่นเป็นน้ำแดงนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อลงไปเล่นน้ำได้นะครับ ถ้าช่วงไหนที่สักพักหนึ่งนะครับ ถ้าฝนไม่ตกสักสี่ห้าวันน้ำจะใสขึ้น ก็สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะครับ นะครับจะจะเห็นนะฮะเป็นเป็นหลังๆนะครับ นี้อยู่กันสองคนสามคนหนึ่งครอบครัวสบายเลย สวยๆงาม นะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงหลังใหญ่ๆก็จะมี อ่า ไม้ประดับมีต้นสตรอเบอรี่ด้วยนะมีต้นสตรอเบอรี่มีต้นผัก สามารถตัดทานเองได้เลยนะครับ
ข้างบนมีลานชม
อ่า
ได้
ตรงนี้พิเศษอีกอันหนึ่งตรงนี้จะเห็นว่ามีน้ำไหลน้ำนี่มาจากบนเขานะครับ น้ำไหลอย่างนี้ทั้งปีน้ำไม่เคยหยุดนะครับน้ำไม่เคยหยุดมีน้ำไหลมาจากเขาทั้งปีเลย ใครว่างๆจะมาอาบน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับ อ้าวตอนนี้เราได้เวลาแล้วเราจะขึ้นไปทานข้าวกันนะครับ
ไปเดี๋ยวพบกันตา
อ่า happy happy โอ้ข้างบนสวยงามมากเลยประทับใจมากเลย
หน้ามาไปทุกวันเลยค่ะ ถ้าหน้าหนาวแบบโอ้โหไม่เห็นอะไรเลยสวยสวยมากค่ะ
โอ้โห
โอ้มีพนักงานต้อนรับด้วย
ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
สวยมาก ประทับใจจริงๆ
อ่าคุณ